สำหรับคลิปนี้เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับ กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ โดยกูรูครูติวเตอร์ ซึ่ง รัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายแม่บทของประเทศไทย กฎหมายแม่บทหมายถึงกฎหมายหลักที่ทำให้เกิดกฎหมายลูกอื่นๆตามมา กฎหมายแม่บทหรือรัฐธรรมนูญนั้นนะครับ ถือว่ามีอำนาจเหนือกว่ากฎหมายอื่นๆ กฎหมายใด ที่มีบทขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นอันตกไปนะครับ ต้องยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลัก ลำดับกฎหมายของไทยสูงสุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับนั้นจะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญอยู่ด้วย ปัจจุบันเราใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพรบประกอบรัฐธรรมนูญทั้งหมด สิบ ฉบับ ใน สิบ ฉบับนี้เป็นพรบเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่ สี่ ฉบับ การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้เมื่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สี่ ฉบับประกาศใช้และมีผลบังคับใช้ถึงจะสามารถเลือกตั้งได้ ซึ่งปัจจุบันนี้พรบประกอบรัฐธรรมนูญทั้งหมด สิบ ฉบับ และกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สี่ ฉบับนั้นประกาศใช้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประกาศใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กฎหมายที่ประกาศใช้เป็นลำดับสุดท้ายคือ พรบว่าด้วยสส และก็สว ซึ่งประกาศในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวัน รัฐธรรมนูญ ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังจากกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเลือกตั้งมีผลบังคับใช้จะต้องทำการเลือกตั้งภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ซึ่งวันสุดท้ายที่จะเลือกตั้งได้ก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ปัจจุบันนี้กกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือว่าอยู่ใน ขอบข่ายที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ สูงสุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทของไทย รองลงมาคือพระราชบัญญัติ พระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ระเบียบกระทรวง ข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติของเทศบาลนะครับ อันนี้คือเรียงตามลำดับกฎหมายไทย วันนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของรัฐธรรมนูญ รัฐรัฐธรรมนูญจะพูดถึงเรื่องของการเมืองการปกครองของไทย แล้วก็พูดถึงหน้าที่ของรัฐ หน้าที่ของประชาชนพลเมือง ก่อนอื่นไปทำความรู้จัก เกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศไทยกันก่อนนะครับ การปกครองของประเทศไทยมีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยซึ่งมีอยู่สามอำนาจ ได้แก่อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ ผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาล อำนาจนิติบัญญัติหมายถึงอำนาจในการตรากฎหมาย ประกาศใช้กฎหมาย เป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาจะประกอบด้วย สส และสว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา ส่วนอำนาจบริหาร กระทำโดยคณะรัฐมนตรี อำนาจตุลาการในการตัดสินคดีความต่างๆ กระทำโดยศาลนะครับ สามอำนาจนี้มีบทบาทหน้าที่โดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นศาลหรือตุลาการมีหน้าที่ตัดสินคดีความต่างๆ ฝ่ายบริหารจะไปก้าวก่ายศาลก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีอำนาจอยู่สามอย่าง สามอย่างนี้เรียกว่าอำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ครับ ประเทศไทยของเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาแล้วนะครับ อยู่หลายฉบับ ปัจจุบันเป็นฉบับที่ ยี่สิบ ประกาศใช้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตรงกับวันจักรี ก่อนที่จะประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ ก็เกิดจาก การกระทำรัฐประหารของคสช.ก่อน คสช.ได้ทำการยึดอำนาจหรือทำรัฐประหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะประกอบด้วยทหารบก ทหารอากาศ ทหารเรือ ทหารสูงสุด แล้วก็ตำรวจนะครับ ห้าคณะนี้รวมกันเรียกว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ทำการกระทำรัฐประหารหรือยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยเรายังใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด นะครับ ฉบับ ฉบับที่ สิบแปด คือ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากที่คสช.ยึดอำนาจก็ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด ทิ้ง แล้วก็ประกาศให้มีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นฉบับที่ สิบเก้า ในฉบับชั่วคราวนั่นเองนะครับ ให้อำนาจคสช.ไว้อย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ มาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวว่า ให้อำนาจคสช.กระทำการใดๆก็ได้ โดยมีผลบังคับ ไม่ว่าเรื่องนั้นๆจะเป็นเรื่องนิติบัญญัติ เรื่องบริหารหรือเรื่องตุลาการ ให้คำสั่งม สี่สิบสี่ นั้นเป็นคำสั่งกระทำ ด้วยที่ชอบด้วยกฎหมาย เห็นไหมครับ อำนาจอธิปไตยมีอยู่สามอย่าง คือนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ นิติบัญญัติจะต้องกระทำผ่านรัฐสภา บริหารต้องทำผ่านรัฐมนตรี ตุลาการก็ต้องกระทำผ่านศาล นี่คืออำนาจอธิปไตย แต่ว่ามาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญปี ห้าเจ็ด ได้กล่าวไว้ว่าอำนาจทั้งสามอย่างนี้ คสช.สามารถกระทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นมาตรา สี่สิบสี่ ถือว่าเป็น อาวุธลับร้ายแรงที่สุดของคสช.ในการสั่งการใดๆก็ได้นะครับ ถือว่าถูกต้องและชอบด้วยกฎหมาย นี่คือรัฐธรรมนูญปี ห้าเจ็ด นะครับ ต่อมา เมื่อระยะเวลาผ่านไปเมื่อประเทศประเทศชาติเข้าสู่ความสงบสุขนะครับ ก็มีการ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นฉบับที่ ยี่สิบ ต่อจากฉบับชั่วคราวฉบับที่ สิบเก้า ปี สองห้าห้าเจ็ด ปัจจุบันนี้ มีทั้งหมด สิบหก หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา ประกาศใช้วันจักรีวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระราชโองการ ทั้งหมด สิบหก หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรานี้จริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องท่องจำทุกมาตราเพื่อที่จะไปสอบ แต่ต้องรู้ว่าหมวดไหนมาตราไหนเป็นเรื่องที่สำคัญที่มักจะออกข้อสอบอยู่เป็นประจำ ส่วนใหญ่ ถ้าจะออกข้อสอบเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ เรื่องของการเลือกตั้งก็จะปรากฏอยู่ในหมวดของรัฐสภา คณะรัฐมนตรี บางครั้งข้อสอบก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของหมวดที่สองพระมหากษัตริย์ หมวดที่หนึ่งก็อาจจะมีบ้างเป็นบางข้อนะครับ และหมวดในเรื่องของหน้าที่ของปวงชนชาวไทยก็ปรากฏอยู่ในข้อสอบเหมือนกัน องค์กรอิสระทั้งห้าองค์กรก็ออกข้อสอบอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับ ดังนั้น ในคลิปนี้เราจะไปศึกษาเฉพาะประเด็นสำคัญในรัฐธรรมนูญที่เป็นข้อสอบอยู่เป็นประจำ ครับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีทั้งหมดสิบฉบับ เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งอยู่สี่ฉบับ หนึ่งคือสส สอง สว สาม กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต สี่ พรรคการเมือง ปัจจุบันนี้ทุกฉบับประกาศใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อประกาศใช้ครบแล้วจึงสามารถจัดเลือกตั้งได้ ถ้าสี่ฉบับนี้ยังไม่เสร็จก็ไม่สามารถเลือกตั้งได้ แต่เนื่องจากว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงประกาศวันเลือกตั้งได้นะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งหมดสิบฉบับ ก็คือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนำโดยนายมีชัยฤชุพันธ์และคณะ ปัจจุบันนี้คณะกรรมการชุดนี้ก็ถือว่าหมดหน้าที่แล้ว เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญทั้งสิบฉบับนี้ประกาศใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ พรบประกอบรัฐธรรมนูญใช้ครบหมดแล้ว ดังนั้นปัจจุบันนี้จึงไม่มีคณะกรรมการ ร่างรัฐธรรมนูญอีกแล้ว เราไปดูประเด็นสำคัญนะครับ หมวดที่หนึ่ง มาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวกันจะแบ่งแยกไม่ได้ ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ระวังข้อสอบนิดหนึ่งนะครับ โจทย์ถามบ่อย อำนาจอธิปไตยเป็นของใคร ตอบเป็นของปวงชนชาวไทยครับ เป็นของปวงชนชาวไทย รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลองค์กรอิสระต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เพื่อความผาสุกของประชาชนโดยรวม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง นะครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายหรือข้อบังคับขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ระวังข้อสอบหนึ่งข้อ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญบังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครอง ประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตรงนี้ควรใส่ใจนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีบทบัญญัติไหนที่กฎหมายกำหนดไว้ ให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทย ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ หมวดที่สองว่าด้วยเรื่องของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้เลยกฎหมายประเทศไทยกำหนดไว้นะครับ เคยมีข้อสอบถามว่า ข้อมูลข่าวสารใดที่จะเปิดเผยไม่ได้ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เลยคือข่าวสารที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่สถาบันพระมหากษัตริย์ ห้ามเปิดเผยโดยเด็ดขาดนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะสถาปนาและถอดถอนฐานันดรศักดิ์และพระราชทานและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้ พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกินสิบแปดคนประกอบเป็นคณะองคมนตรีระวังนิดหนึ่งข้อสอบถามว่าคณะองคมนตรีมีทั้งหมดกี่คน คณะองคมนตรีมีทั้งหมดสิบแปดบวกประธานอีกหนึ่งรวมแล้วไม่เกินสิบเก้าคนครับ คณะองคมนตรีจะมีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวง ที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษาและมีหน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญกล่าวโดยสรุปคณะองคมนตรีปัจจุบันมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานจะมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาแก่พระมหากษัตริย์นะครับ ดังนั้นโครงการพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้าปัจจุบันนี้ผู้ดูแลรับผิดชอบส่วนใหญ่จึงเป็นคณะองคมนตรี การเลือกและแต่งตั้งองคมนตรีหรือการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่งให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย หมายถึงเป็นไปตามพระราชอัธยา อัธยาศัยของพระมหากษัตริย์นะครับ ทรงแต่งตั้งและทรงปลดออกได้ นี่คือหมวดที่สอง หมวดอื่นๆนะครับหมวดอื่นอาจจะไม่ปรากฏในข้อสอบมากดังนั้นเราจะให้ความสำคัญเฉพาะหมวดที่ออกข้อสอบอยู่เป็นประจำหมวดต่อไปหมวดที่สี่นะครับหมวดที่สามว่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพ สิทธิหมายถึงสิ่งที่ ทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับไม่ถือว่าผิดกฎหมายแต่เป็นสิทธิแต่หน้าที่ในหมวดสี่ต้องทำ หน้าที่นี้ถ้าไม่ทำถือว่าผิดกฎหมายข้อนี้ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อย คนไทยมีหน้าที่ทั้งหมดสิบข้อตามรัฐธรรมนูญครับ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังนั้นใครไม่รักษาชาติศาสน์กษัตริย์ ถือว่าผิดกฎหมาย สอง ป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาม มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ภาคบังคับคือย่างเข้าปีที่เจ็ดถึงปีที่สิบหก ถ้าผู้ปกครองไม่ส่งลูกเข้าเรียนมีความผิดตามกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ถ้าไม่ใช่ผู้ปกครองขัดขวางไม่ให้เด็กเข้าเรียนภาคบังคับมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทดังนั้นการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับจึงเป็นหน้าที่ครับ ห้า รับราชการทหารเป็นหน้าที่ หก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น ไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม เจ็ด มีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ แปด มีหน้าที่ร่วมมือสนับสนุนอนุรักษ์คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ และมรดกทางวัฒนธรรม เก้า มีหน้าที่เสียภาษีอากร สิบ มีหน้าที่ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ สิบ ข้อนี้คือหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ถ้าไม่ทำถือว่าผิดกฎหมาย ข้อสอบจะถามว่าข้อใดคือสิทธิเสรีภาพ ข้อไหนคือหน้าที่ดูให้ดีนะครับ สิทธิเสรีภาพทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่หน้าที่ต้องทำ ถ้าไม่ทำผิดกฎหมาย เช่น ต้องเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ ต้องไปเกณฑ์ทหาร ต้องเสียภาษีเหล่านี้เป็นหน้าที่นะครับ ต้องรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ ถ้าไม่ปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์ ถือว่าผิดกฎหมายครับ ต่อไปหมวดที่ห้า หน้าที่ของรัฐ จริงๆ หน้าที่ของรัฐมีอยู่ละ มีอยู่มากมายหลายข้อนะครับ รัฐบาลต้องรักษาประเทศไทยต้องรักษาพลเมืองมีเยอะนะ แต่ที่มักจะปรากฏอยู่เป็นข้อสอบที่ เจออยู่บ่อยๆ คือมาตรา ห้าสิบสี่ ครับ มาตรา ห้าสิบสี่ รัฐต้องจัดการศึกษาให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย แปลว่า ตั้งแต่ชั้นปฐมวัยอนุบาลนะครับ ประถมถึงม.ต้น เป็นเวลา สิบสอง ปี ก่อนวัยเรียนถึงภาคบังคับก็คือม.ต้น ม.สาม จะต้องเรียนฟรีครับ นี่คือหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญ แต่ในความเป็นจริงปัจจุบันนี้รัฐบาลสนับสนุนการเรียนฟรีทั้งหมด สิบห้า ปี นะ ถือว่าสูงกว่ารัฐธรรมนูญนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ารัฐ เก็บค่าใช้จ่ายในการศึกษา ถือว่าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ รัฐต้องให้ฟรีเป็นเวลา สิบสอง ปี หมวดที่หก แนวนโยบายแห่งรัฐนะครับ ข้อนี้มีโอกาสออกข้อสอบก็คือมาตรามาตราที่ หกสิบห้า ครับ เป็นเรื่องใหม่ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีแต่ปัจจุบันนี้มีอยู่ ข้อสอบอาจจะถามว่ายุทธศาสตร์ชาติเกิดจากมาตราไหนตอบมาตรา หกสิบห้า นะครับ ก่อนหน้านี้ประเทศไทยเราไม่เคยมียุทธศาสตร์ชาติ แต่รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบห้า ได้กำหนดไว้ว่า รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆ ให้สอดคล้องและบูรณาการกันเพื่อให้เกิดเป็นพลังผลักดันร่วมกันไปสู่เป้าหมายดังกล่าว ยุทธศาสตร์ชาติเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้บังคับใช้ได้ สรุปคือก่อนหน้านี้ประเทศไทยไม่เคยมียุทธศาสตร์ชาติ แต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หกสิบห้า กำหนดว่ารัฐต้องจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติครับ ดังนั้นปัจจุบันนี้รัฐบาลคสช.ได้ประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยไว้ว่าเป็นประเทศ ที่ พัฒนาแล้วนะครับ มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นยุทธศาสตร์ชาติจึงเกิดจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หกสิบห้า ครับ ส่วนใหญ่รัฐธรรมนูญจะถามเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและการเลือกตั้ง สรุปใจความสำคัญได้ว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจอธิปไตยมีสามอย่างคือ นิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ จะทรงใช้ผ่านรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล พระมหากษัตริย์จะมีองคมนตรีเป็นที่ปรึกษาพระราชกรณียกิจทั้งปวง องคมนตรีมีได้ สิบแปด บวกประธานอีกหนึ่งรวมแล้วเป็น สิบเก้า ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อำนาจนิติบัญญัติได้แก่รัฐสภา รัฐสภาจะประกอบด้วย สส และสว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สส หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแบบบัญชีรายชื่อ สามร้อยห้าสิบ คนมาจากการแบ่งเขตเลือกตั้ง ดังนั้นปัจจุบันนี้ประเทศไทยจะมีเขตเลือกตั้งทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ เขต เลือกได้เขตละหนึ่งคน จังหวัดที่มีเขตเลือกตั้งสูงสุดคือกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครจะมีทั้งหมด สามสิบ เขตนะครับ เพราะฉะนั้นเขตละเขตละหนึ่งคน รวมแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนไทยจะต้องเลือกตั้งสส สามร้อยห้าสิบ เขต รวมแล้ว สามร้อยห้าสิบ คน บวกกับบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะมีสสทั้งหมด ห้าร้อย คน สว ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าได้มาจากการคัดเลือกโดยโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ สองร้อย คนนะครับ ตามกฎหมาย ยกเว้น ห้า ปีแรก ห้า ปีแรกนี้ให้คัดเลือกจากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ มา สองร้อย ใน สองร้อย ให้คสช.
ให้เลือกเหลือห้าสิบนะครับส่วนอีกสองร้อยคสช.เป็นผู้เลือกสรุปสั้นๆตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าสวจะต้องมีจริงๆสองร้อยคนยกเว้นห้าปีแรกให้มีสองร้อยห้าสิบคนครับ เฉพาะห้าปีแรกนะในวาระแรกเพราะสวมีวาระคราวละห้าปีแต่สสมีสี่ปี ห้าปีแรกมีได้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนรวมแล้วภายหลังจากการเลือกตั้งจะมีสสและสวรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยห้าสิบคน เจ็ดร้อยห้าสิบคนนี้จะร่วมกันยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ ผู้ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีคะแนนเสียงจากสสและสวเกินครึ่งหนึ่งครับถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นสสและสวทั้งหมด เจ็ดร้อยคนเนี่ยจะต้องยกมือเลือกคนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต่ำกว่า สามร้อย สามร้อยห้าสิบเอ็ดคนโดยประมาณ โดยโดยประมาณนะครับ ถึงจะเกินครึ่งหนึ่ง ต่อไปนะครับ ประมาณสามร้อยหกสิบเอ็ดคน นะก็คือครึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยก็คือ ของเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ของเจ็ดร้อยห้าสิบก็ประมาณสามร้อยยี่สิบหกคนโดยประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหกคนโดยประมาณครับอาหารครึ่งหนึ่ง สามเจ็ดหกคูณสองก็จะได้เป็น เกินครึ่งหนึ่ง ถึงจะสามารถเลือกนายกได้ ในขณะนี้ที่ยังไม่มีการเลือกตั้งก็ยังไม่มีรัฐสภาจะมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ทำหน้าที่แทนไปก่อนได้แต่ได้แก่นายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับจะทำหน้าที่แทนไปก่อน ถ้ามีการเลือกรัฐสภาประธานรัฐสภาและก็รองประธานรัฐสภาแล้วก็ สนช.จะหมดหน้าที่นะครับ ซึ่งผู้ที่ได้เป็นประธานสสจะได้เป็นประธานรัฐสภา ผู้ได้เป็นประธานสวจะได้เป็นรองประธานรัฐสภา ส่วนกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนายมีชัยฤชุพันธุ์ปัจจุบันนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับคสช.มีสิบห้าคนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคสช.ยังคงมีหน้าที่ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ ถ้ารัฐบาลชุดใหม่เห็นว่าคสช.ไม่มีความจำเป็นก็อาจจะยกเลิกไม่ให้มีคสช.ถ้าไม่ให้มีคสช.อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี ห้าเจ็ด ก็จะหมดไปนะครับ ศาลจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ศาลได้แก่ศาลยุติธรรมศาลปกครอง ศาลทหารและศาลรัฐธรรมนูญข้อสอบเคยถามว่าศาลรัฐธรรมนูญมีกี่คนตอบมีเก้าคนครับ นี่คือองค์ประกอบของคณะกรรมการต่างๆในรัฐธรรมนูญ นอกเหนือจากรัฐธรรมนูญแล้วรัฐบาลยังมีการกำหนดให้มีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและสร้างความสามัคคีปรองดองหรือคณะกรรมการปยป.
มีการกำหนดให้มีกรรมการปฏิรูปประเทศอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ด้าน สิบเอ็ด คณะ และก็มีการ แต่งตั้งให้มีกรรมการไทยนิยมยั่งยืน ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ระดับได้แก่ระดับอำนวยการระดับจังหวัดระดับอำเภอ และก็ระดับตำบลนะครับ นี่คือกรรมการที่ รัฐบาลคสช.แต่งตั้งขึ้นเพื่อช่วยในการบริหารประเทศ แต่กรรมการตามรัฐธรรมนูญก็จะต้อง ท่องตามนี้นะครับ คือรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ครับ เชื่อว่าข้อสอบน่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็เรื่องจำนวนสสจำนวนสวต่างๆ เช่นเดียวกันข้อสอบถามอยู่เป็นประจำครับ ในรัฐธรรมนูญมีองค์กรอิสระอยู่ ห้า องค์กร ได้แก่กรรมการการเลือกตั้งกกต เจ็ด คน กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช เก้า คน กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เจ็ด คน กสม กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เจ็ด คน คตง และผู้ตรวจการแผ่นดิน สาม คน ผผนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหา ข้อนี้ออกบ่อยนะครับ ข้อสอบจะถามว่า ข้อใดไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระจะมีอยู่ ห้า คณะนะครับ มีกรรมการการเลือกตั้ง กรรมการปปช ปราบปรามป้องกันและปราบปรามการทุจริต กรรมการสิทธิมนุษยชน กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน อันนี้ควรจำ ครับ คนที่ห้ามไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือวิกลจริต เป็นภิกษุสามเณร ถูกจำคุก ถูกเพิกถอนสิทธิ์ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ คนที่จะเลือกตั้งได้ต้องมีสัญชาติไทยหรือแปลงสัญชาติไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง และมีคุณสมบัติอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้จะสามารถไปเลือกตั้งได้ แต่ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนะครับ นี่คือภาพรวมของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่ง มักจะปรากฏเป็นข้อสอบอยู่เป็นประจำ ถ้าหากเราไปท่อง มากเกินไปรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เราจะไม่สามารถจำข้อสอบได้ ดังนั้นจึงเลือกเฉพาะประเด็นสำคัญที่ออกข้อสอบอยู่ค่อนข้างเป็นประจำนะครับ ในคลิปต่อๆไปจะได้นำเสนอเกี่ยวกับแนวข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ